สวัสดีครับนักเรียน คุณณพลอาจฤทธิ์ครูชำนาญการสาขาวิชาฟิสิกส์ดาราศาสตร์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนื้อหาสาระที่ 3
วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ
มาตรฐานที่ว 3.1 เข้าใจองค์ประกอบลักษณะกระบวนการ และวิวัฒนาการของเอกภพกาแล็กซี่ ดาวฤกษ์และระบบสุริยะ ปฏิสัมพันธ์ภายในระบบสุริยะ รวมถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศ
สรุปความรู้จากตอนที่แล้ว ทฤษฎีที่อธิบายการกำเนิดของเอกภพที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบัน คือทฤษฎีบิ๊กแบง ทฤษฎีบิ๊กแบงได้อธิบายว่า เอกภพเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่มีความหนาแน่นสูงและมีมวลมหาศาล ซึ่งในขณะนั้นมีอุณหภูมิสูงมากกว่า 10 ยกกำลัง 32 เคลวิน ที่มีการขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว ทำให้อุณหภูมิลดลง สสารต่างๆจึงอยู่ในรูปของอนุภาคและปฏิอนุภาค และวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องจนเป็นเอกภพในปัจจุบัน
สำหรับวันนี้เราจะมาดูหลักฐานหนึ่งเกี่ยวกับการขยายตัวที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งสมมติฐานว่าเอกภพเริ่มต้นจากบิ๊กแบงเมื่อประมาณ 15,000 ล้านปีก่อน ปัจจุบันควรจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหลงเหลืออยู่ และเนื่องจากการขยายตัวของเอกภพ อุณหภูมิพื้นหลังเฉลี่ยของเอกภพควรจะลดลงจนมีอุณหภูมิที่สอดคล้องกับการแผ่รังสีที่เหลืออยู่นั้น นี่เป็นสมมติฐานของนักดาราศาสตร์ การตรวจสอบพบคลื่นไมโครเวฟที่มาจากอวกาศเป็นครั้งแรก เราได้ค้นพบว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เหลือจากการขยายตัวของเอกภพในช่วงคลื่นไมโครเวฟซึ่งตรงกับการแผ่รังสีของวัตถุดำที่อุณหภูมิประมาณ 2.73 เคลวิน และในปี 1999 นักวิทยาศาสตร์ได้ส่งดาวเทียมสำรวจอวกาศชื่อโคบีเพื่อตรวจสอบและยืนยันการค้นพบไมโครเวฟพื้นหลังของอวกาศ ดังนั้นการค้นพบไมโครเวฟพื้นหลังของอวกาศจะเป็นหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนว่าเอกภพมีการขยายตัวตามทฤษฎีบิ๊กแบง อุณหภูมิที่สอดคล้องกับทฤษฎีบิ๊กแบงซึ่งปัจจุบันเอกภพมีอุณหภูมิประมาณ 2.73 เคลวิน การพบอุณหภูมิพื้นหลังของอวกาศหรืออุณหภูมิเอกภพในปัจจุบันเป็นการค้นพบอย่างบังเอิญโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน 2 คน ชื่ออาร์โนเพนเซียสและโรเบิร์ตวิลสันแห่งห้องปฏิบัติการเบลเทเลโฟนเมื่อปี
1965
ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ทั้งสองกำลังทดสอบระบบเครื่องรับสัญญาณของกล้องโทรทัศน์วิทยุ ปรากฏว่ามีสัญญาณรบกวนตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน หรือฤดูกาลต่างๆ แม้จะเปลี่ยนทิศทางหรือทำความสะอาดสายอากาศแล้ว ก็ยังมีสัญญาณรบกวนอยู่เช่นเดิม ต่อมาทราบภายหลังว่าเป็นสัญญาณที่เหลืออยู่ในอวกาศ ซึ่งเทียบได้กับพลังงานในการแผ่รังสี ของวัตถุดำซึ่งมีอุณหภูมิประมาณ 2.73 เคลวิน ในขณะเดียวกัน
โรเบิร์ต ดิกกี้
และคณะแห่งมหาวิทยาลัยพรินสตันก็กำลังค้นหาอุณหภูมิพื้นหลังของอวกาศเช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้นักฟิสิกส์ชื่อจอร์จ กามอฟและคณะได้ทำนายนานมาแล้วว่าการแผ่รังสีจากบิ๊กแบงที่เหลืออยู่ในปัจจุบันน่าจะสามารถตรวจสอบได้ และเราสามารถตรวจสอบได้โดยใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุซึ่งอยู่ในช่วงคลื่นไมโครเวฟนักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าไมโครเวฟพื้นหลังจากอวกาศนี้เกิดขึ้นเมื่อเอกภพที่มีอุณหภูมิลดลงเหลือประมาณ 5,000 เคลวิน ทำให้อิเล็กตรอนที่เคยอยู่ห่างกันอิสระเคลื่อนที่ช้าลง และถูกนิวเคลียสของไฮโดรเจนและฮีเลียม ดึงเข้ามาอยู่ร่วมกัน เกิดเป็นอะตอมของไฮโดรเจนและอะตอมของฮีเลียม ทำให้เอกภพโปร่งแสง และมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคงหลงเหลืออยู่ในอวกาศ ซึ่งไมโครเวฟพื้นหลังจากอวกาศนี้จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เหลืออยู่จากการขยายตัวของเอกภพตามทฤษฎีบิ๊กแบง ภาพที่นักเรียนได้เห็นนี้คือการมองภาพกาแล็กซีด้วยวิธีต่างๆ ตั้งแต่การใช้คลื่นวิทยุในย่านของไมโครเวฟ การใช้คลื่นอินฟราเรด การใช้แสง การใช้คลื่นรังสีอัลตราไวโอเลต และการใช้รังสี X ในการมองไปยังเอกภพโดยการเรียงจากด้านซ้ายไปด้านขวา และนี่คือภาพเอกภพที่เราใช้ในการสำรวจโดยการใช้คลื่นไมโครเวฟในการสำรวจนั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับหลักฐานสำคัญที่คอยสนับสนุนการขยายตัวของเอกภพมันช่างน่าตื่นเต้น และเห็นถึงความพยายามวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมครับ แล้วเราพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน